สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนพิงนะคะ พิงชุติยาเจรกุลมิสแกรนด์ลำพูนปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ความรู้สึกวันนี้เข้ากองวันแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นการกลับมาอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเนาะก็คือพี่ๆทุกคนจัดเต็มกันมาก ผู้เข้าประกวดก็คือไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ แล้วที่สำคัญนะวันนี้ขึ้นเสลี่ยงมานะคะ
แปลกใหม่ไหมสำหรับเราเพราะปีที่เราปีก่อนๆเราก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าแตกต่างมากๆเลยเพราะว่าปีเราก็ไม่ได้มีการที่จะตั้งแถวรอเพื่อเข้ามาโชว์อะไรอย่างนี้เนาะปีเราก็คือเข้ามาลงชื่อแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยอะไรประมาณนี้ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็เหมือนเป็นเด็กใหม่แบบใหม่จริงๆเลย
เออความพร้อมของเราตอนนี้เป็นไงบ้างลูก
ความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ ที่เหลือก็ไปจอยกับเพื่อนๆในกอง รู้สึกว่าน่าจะได้เพื่อนมาเยอะพอสมควรเลยนะ
อ่ะพี่ขออนุญาตเข้าดราม่าเลยนะ กับประเด็นล่าสุดมันเหมือนมีข่าวแว่วออกมาว่าเราเป็นนางงามที่แบบว่าโดนเทอันนี้จริงหรือเปล่าลูกอยากจะแก้ข่าวหรืออยากจะพูดไงบ้าง
ค่ะ ก็ถามว่าโดนเทไหมมันไม่ได้โดนเทหรอกค่ะ คือความหมายของพิงคือพิงเนี่ยมาประกวดก็คือมีพี่สาวเป็นคนช่วยคือว่านางงามท่านอื่นเขาก็จะมีพี่เลี้ยงที่เป็นทีม
อืม
แต่ของเราเนี่ยมาด้วยความสมัครใจก็คือมีพี่ๆที่คอยดูตั้งแต่เด็ก
อืม
ๆ ค่ะทีมที่ที่อุบลเขาก็มาช่วยเหลือกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นแรง support ที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือดีกว่า
เออ
เออก็
อันนี้มันเหมือนจะเชื่อมโยงกับที่ก่อนหน้านี้มีแฟนนางงามบอกว่ามี พี ดี ที่ถือสองจังหวัดเลือกเอ่อดันแค่นางงามเดียว จังหวัดเดียว อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเราไหมลูก
ตัวเราไหม
อันนี้หนูว่ามันแล้วแต่ความคิดของคนแล้วแต่ความคิดของชาวเน็ตมากกว่าคือเราก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้
อืม
แต่ส่วนตัวพิงแล้วอะทุกคนก็ทำงานด้วยกัน แต่แค่อาจจะแยก part ออกไปในแต่ละ part ซะมากกว่าค่ะ
อ่าคือหนูคือหนู่ยังยืนยันว่าตัวหนูเองกับทาง
ใช
พี ดี ก็คือยังช่วยเหลือแล้วก็ยังอะไรอยู่
ก็มีช่วยเหลือกันบ้างค่ะ มีช่วยเหลือกันอยู่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขาดการติดต่อหรือว่าอะไร ทุกคนยังทำงานด้วยกันค่ะ
เห็นว่า
ใช่
ปีนี้ก็มาส่งด้วย
ปีนี้ก็มาส่งวันนี้ก็มาส่งค่ะ เห็นว่าเพิ่งทำจมูกมาใหม่ด้วย
เฮ้ย
เพราะว่าหลายคนเขาก็จะมีจับอยู่แค่เป็นแม่มอร์ฟีนเนาะที่ถือสองจังหวัดแล้วก็จะมีของพิงค์เนี่ยแหละที่ว่าจะโดนเอ่อคิดว่าเป็นจังหวัดนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
โดนเท
แน่นอน
คือหนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่ พี ดี ถือสองจังหวัดแล้วมันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเกิดคำถามกับใครหลาย ๆ คน ซึ่งอันนี้ก็ขอยืนยันเลยว่าเรายังคงช่วยเหลือกันค่ะ ก็คนละไม้คนละมือค่ะ
เออเราแอบน้อยใจไหมถ้าเกิดแบบว่าแบบ พี ดี เอ่อไปดันทางอีกจังหวัดนึงมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
ถามว่าน้อยใจไหมไม่น้อยใจ เพราะเอาจริงๆอ่ะพื้นฐานของเราอ่ะ เรามาด้วยการที่มีพี่สาว support แล้วก็มีพี่ๆที่เขามาช่วยเหลืออยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดอะไร เพราะฉะนั้นการที่เรามาเนี่ยเราต้องพร้อมในระดับหนึ่งแม้กระทั่งเราจะโดนเทหรือไม่โดนเทก็ตาม ตัวเราเนี่ยต้องพร้อมทีมเราต้องพร้อมแม้ว่าจะมีสองสามคนเราก็ต้องพร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นพิงไม่ได้รู้สึกน้อยใจที่จะเบี่ยงไปทางไหนหรืออะไรก็ตามแต่เพราะความรู้สึกพี่คือ คนที่ให้พิงเนี่ยเขาเต็มที่กับพิงมาก เพราะฉะนั้นพิงก็ต้องเต็มที่กับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งดราม่ากับการที่เราได้มีการโพสต์ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นมาเฟียนางงาม มันมาเกี่ยวข้องกับเราได้ยังไงลูก
อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ก็คือตอนนี้ต้องขอ mention เลยว่าพิงกับพี่เอสเนี่ยสนิทกันนะคะอันนี้ไม่ได้พาดพิงใครสนิทกันก่อนที่จะมาประกวดนางงามอยู่แล้ว ก็เป็นพี่น้องที่รักกันเนี่ยแหละค่ะ แต่เรื่องส่วนตัวของใครที่มีปัญหากันเนี่ย เราไม่ไปก้าวก่ายอยู่แล้วเพราะเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาไม่ได้มาสามารถเล่าเรื่องให้เราฟังอยู่แล้วว่าเขาทะเลาะอะไรกับใคร ส่วนเราเนี่ยเราก็เป็นน้องเขาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุยกันในเรื่องที่คุยได้ เรื่องอะไรที่คุยไม่ได้ก็ไม่ได้ mention ค่ะ แต่ความที่เราเนี่ยไปคอมเมนต์ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกัน เราแค่แบบเออเคยเจอมาในประสบการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้จะ mention ถึงใครแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายจิตใจใคร แต่ถ้าเกิดกระทบใครก็ขออภัยในที่นี้ด้วยค่ะ
แล้วเราสงสัยไหมว่าแค่เราไปคอมเมนต์ทำไมมันถึงมันมีผลส่ง
เออ เออทำไมมัน
เอาจริงๆคำอันนี้หนูเคยคิดนะหนูก็พูดตรงเลยว่าหนูก็ตั้งคำถามว่าสมมติว่านางงามหนึ่งร้อยคนเนี่ยไปคอมเมนต์ในนั้นหนึ่งร้อยคนก็คือต้องตั้งกลับไปหนึ่งร้อยคนเลยเหรอคะ หวยมันอาจจะมาโดนที่หนูก็ได้แต่ไม่เป็นไรมันถือว่าเป็นปีชงของเราก็ก็รับแล้วกันค่ะ
เออกับกรณีที่เอ่อมีอินฟลูเอนเซอร์เนาะท่านหนึ่งเขาได้มีการแบบว่าเหมือนตั้ง status
หลายคนก็โยงมาถึงเรา
หลายคนเขาโยงมาถึงเรา อันนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็มันไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าการโยงหรอกค่ะเรียกว่าปิดคอมเมนต์ ย่อจนไม่เหลือที่จะให้ย่อแล้วอะค่ะก็ทุกคนก็อ่านหนูก็เป็นหนูก็รู้แล้วอันนี้หนูก็น้อมรับค่ะถามว่าเสียใจไหมเสียใจเพราะว่าหนึ่งอย่างที่เสียใจคือเราพยายามสร้างด้อมที่เราก็ไม่ได้มีฐานแฟนคลับเยอะ แต่ แฟนคลับหายไปภายในระยะเวลาหนึ่งคืนโพสต์นั้นประมาณ สองถึงสามร้อย คนซึ่งหายไปเลย ถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจที่เราพยายามสร้างมันมาแต่มันหายไปในชั่วพริบตากับสิ่งที่เราก็ไม่ได้ทำแล้วก็ความจริงคือ เรื่องส่วนตัวของเราด้วย
เราเรามียกหูอะไรเคลียร์กันไหม
เราได้มีทักไปถาม เออ
ก็มีการโทรไปคุยอยู่แล้วค่ะว่าพิงเป็นคนตรงๆถ้าอะไรถูกอะไรผิดมันก็ต้องเคลียร์ค่ะแล้วเราก็ถือคติ หนึ่งอย่างเลยคือไปลามาไหว้กับพี่สื่อเป็นเรื่องปกติแล้วก็อะไรถูกอะไรผิดผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องขอโทษเสมอ ซึ่งอันนี้ก็มีการขอโทษไปแล้วแต่ว่าอะไรยังไงก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
คุยรู้เรื่องไหมคะคุยรู้เรื่องไหม
ถ้าพูดตรงๆก็คุยไม่รู้เรื่องค่ะเขาบอกว่าไม่ยังไม่จบค่ะใช่
อืม แต่ณตอนนี้ก็คือยังไง
ตอนนี้ก็ปล่อยค่ะเพราะว่าหนูมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเนาะหนูก็ต้องเข้ากองแล้วมันเป็นปีสุดท้ายที่เรามาแล้วระยะเวลาหนึ่งเดือนมันสั้นมากเลยนะคะก็แค่อยากที่จะ happy กับการที่เราได้เข้ามาจอยในนี้โดยที่ไม่มีเรื่องเครียดซะมากกว่าเพราะฉะนั้นอะไรที่ toxic หรือว่าเป็นประเด็นเนี่ยก็เอาไว้ห่างๆดีกว่า
ไม่อย่างนี้เราต้องเข้ากองแน่นอนแหละว่าเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะเกี่ยวกับเรื่องในเรื่องนางงามมันต้องมีการมาเจอกันหรืออะไรเงี้ยหนูยังยังจะเอ่อยังไงแบบว่าเขาเรียกอะไรนะร่วมงานกันได้ไหมหรืออะไรเงี้ยลูก
ใช่ค่ะ เอาจริงๆหนูแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้นะ แต่หนูไม่รู้ว่าการที่จะเข้ามาอยู่เนี้ยเราอาจจะเลี่ยงเนี่ยเราก็ต้อง save ความรู้สึกเราเพราะระยะเวลาหนึ่งเดือนมันต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า
ถ้าเกิดเราไม่โอเคสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็แค่ปล่อยผ่านไปค่ะ
อืม
อืม
ก็คือถ้าเจอหน้าก็ยังเอ่อสวัสดีทักทายได้
ปกติค่ะหนูหนูไปลามาไหว้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยด่าพี่สื่อลับหลังอย่างที่เป็นข่าวด้วยค่ะ หนูว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักหนูดีว่าทุกคนก็เอ็นดูหนูเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่มีเจตนาที่จะด่าหรือว่าอะไรใครอยู่แล้ว ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังค่ะ
พิงแล้วอย่างที่น้ำพัชรพรออกมาโพสต์ story นี่ หมายถึงเราด้วยไหม
เอาจริงๆอ่ะ ถามว่ายกตัวอย่างสิบคนที่ไม่ได้ไปงานน้ำสมมตินะเพื่อนสนิทอ่ะ มันก็มีหลายคนที่ไม่ได้ไปในนั้นเลยนะ ซึ่งมันไม่ใช่หนูคนเดียว
อืม
ซึ่งน้ำมันก็บล็อกทุกคนที่ไม่ได้ไป อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆแต่ความที่พิงกับน้ำเป็นเพื่อนสนิทกันพิงก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออมันงอนเราก็งอนแต่ถามว่าเห็นไหมมันไปไหมเราไป แล้วก็มีหลายคนที่ไม่ได้ไปแล้วเราก็เป็นคนโทรชวนหลาย ๆ คนมา เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญของเพื่อนเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ข่าวออกมาว่า มีการเปลี่ยนชุด หรือว่ามีชุดให้มีที่พักให้มีตั๋วเครื่องบินให้แต่เราไม่ได้ไป ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำกับพิงก็คุยกันแล้วน้ำก็บอกตรงๆเลยว่าน้ำไม่ได้บอกใครว่ามีให้
อืม
แต่เขาอาจจะไป support คนอื่น แต่ไม่ได้ support เรา แต่อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเราที่เราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายได้
อืม
มันคือมันคืองานครั้งหนึ่งในชีวิตของเพื่อน แล้วมันคือเรื่องส่วนตัวของเพื่อนที่เราก็ไม่ไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะค่ะ เพราะฉะนั้นหนูถือว่าหนูให้เกียรติเพื่อน แค่บอกไปว่าโอเคงั้นอาจจะไม่ได้สะดวกไปนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างนี้ เออทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยหนูไม่สามารถต้องไปบอกใครได้ว่าหนูคุยกับคนนั้นคนนี้ คุณไม่สามารถจะมาเค้นใครได้ว่าเราถามใครหรือเราคุยกับใคร เพียงแค่เรารู้กับเพื่อนเราและกลุ่มเพื่อนเราก็พอแล้วค่ะ
เสียใจไหมเพราะจริงๆแล้วคือมันเหมือนเป็นเรื่องของเรากับกับเพื่อนแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาทะเลาะกัน
เสียใจไหม เสียใจไหมรู้สึกไม่เสียใจเพราะข่าวมันประมาณแบบ เอ้ย งานมันประมาณแบบสี่ห้าเดือนแล้วอ่ะพี่
เออ
ถามว่าตอนแรกเห็นไหมก็เฉยๆ แต่พอมันมากระทบกับสังคมเรา เช่น คนใน แวดวงของ เอ่อมหาวิทยาลัยพิงค์อย่างเงี้ย เอ่อเพื่อนกลุ่มพิงค์อย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่ามันหนักขึ้นมากว่าเดิม คนที่เขาไม่ได้รู้จักเรา หรือว่าคนที่เราไม่ได้สนิทกับเรานี่เขาก็มองเราผิดไป แต่อันนี้ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าคนก็เสพข่าวมากกว่า
อืม
อืม โอเค
แต่ตอนตอนนี้ สู้ใช่ไหมกับการประกวด
สู้สู้ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ ถามว่าระยะเวลาข่าวนั้นอ่ะ
อ่า
มันไม่กี่วันแต่หนูไม่มีเวลาแล้วค่ะพี่หนูต้อง move on เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สู้เต็มที่เลยค่ะ
อ่ะ
แล้วฝั่งแฟนคลับเราให้กำลังใจ
จะกลัว จะกลัวผลจะกลัวผลกระทบกลับมาไหมหลังจากที่เราพูดไปวันนี้จะมีเอฟเฟกต์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เอาจริง
ไหม
ๆ มันมีอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะทำอะไรต่อสุดท้ายถ้าคือคำว่าไม่จบก็คือไม่จบ ต่อให้เราจะพูดอะไรหรือไม่พูดแค่ไปคอมเมนต์ก็ไม่จบอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านไปเราทำหน้าที่เราให้มันดีที่สุด
อืม
แล้วก็ ผลกระทบที่ตามมาก็ต้องน้อมรับเพราะสุดท้ายแล้วเราก็พูดความจริงเหมือนกันต่อให้จะพูดอีกกี่รอบก็ยังเป็นคำนี้เหมือนเดิม แล้วก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์กันเหมือนเดิม คือด้อมเราน่ารักค่ะ เขาจะไม่ได้เอาเรื่องดราม่าเข้ามา บางคนก็ยังไม่ได้รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ามีดราม่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ happy ดีค่ะ
ฝากเชิญชวนนิดนึงสำหรับคนที่ถ้าวันนี้ได้ได้เห็นสิ่งที่เราพูดและเข้าใจ
ได้ฟัง
อยากจะกลับเข้ามาเป็น เอฟ ซี เรา
ก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนเลยว่าถ้าใครรู้จักพิงค์ดีเนี่ยก็จะรู้ว่าพิงค์เป็นคนตรงๆ ถ้าวันไหนที่พิงค์รู้สึกแย่เนี่ยเราพิงค์ต้องไลฟ์ไลฟ์มันคือหน้าที่ของนางงามที่ทุกคนต้องไลฟ์ขายของพิงค์ก็จะบอกทุกคนเลยว่าวันนี้พิงค์ไม่สามารถยิ้มได้นะ เพราะเราไม่สามารถ fake กับแฟนคลับได้แล้วก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าถ้าใครรู้จักพิงค์ดีเนี่ยพิงค์รักทุกคนด้วยใจแล้วพิงค์ก็ support ทุกคนจริงๆ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็อาจจะทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้ แล้วก็มาดูว่า เราเนี่ยเป็นคนยังไงหรือว่าจะ support เราในด้านไหนแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ก็ขอบคุณ แต่ว่าใครที่จากไปแล้วก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ